อีกครั้งหนึ่ง
อ่า จะตายเชย ไม่ถูก
ทำไมไม่เห็นมีใครชวนมาเลยนี่คนโกหก
เอาเดี๋ยว บักอีกแล้วเหรอ เห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
เอาเผลอกดเชิญเขารับชมแป๊บนึงเมื่อกี้กดไป 2 รอบแล้วนะ
เนื้อกดเข้าร่วมมาเลย
กดจอยเกมมาเลย
กูยังกดเข้าร่วมมาเลยกูไม่ได้กดตามคำเชิญดีเลยโดนกดเข้าร่วมมาเลย
มึงฟังกูเต้กูทำไม่ได้กูลองแล้วมันทำไม่ได้มันต้องให้คือเอาไว้มันกูทำไม่ได้
แล้วทำไมกูทำได้อะ
ไม่รู้เรื่องมึง
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เอาก็น่าทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันมีคำว่าเริ่มเกมไปแต่กดไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ใช่เข้าร่วมเกมมันเข้าไม่ได้
แล้วเราทำไมเชิญไปมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยเชิญไป5-6 รอบแล้ว
เนี่ย
ในดิส
ขึ้นให้รับชมเนี่ยรับชมการถ่ายทอด
เอ้ามันขึ้นแค่รับชมเหรอไม่ขึ้น
แป๊บนึง
ใช่ ใช่
โอ้โห
วัด
ไป
วูดูนโซเจอร์
สอนแฮก Terraria พ่อมึงอะ
อะไร
เฮียแคทมันไปหาแฮก Terraria
เอาเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เชิญเข้าร่วมล็อบบี้
ด่าแม่ง
เออค้าง
มันยังไม่ขึ้นเหรอน็อต
โคล่ามายัง
อืมไม่ขึ้นเลย
โคล่าไม่มาโคล่ามาแล้วแต่ไม่รู้อยู่ว่าไม่ขึ้นว่ะ ตอนนั้นรุโซก็ไม่ขึ้นว่ามันแก้ไง
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ลองรีเรื่อยๆแล้วอยู่ๆมันก็ขึ้น
ตอนนี้ออกเข้าเกมรัวๆเลย
มึงลองปิด stream เปิดใหม่ดิ
โอเค steam ออก
บั๊ก
คุณเนทอิมอิมอิมจี
ตรงเนี้ย stream มันไม่เสถียรเฮียมันจะอัปเดตระบบ
อุ้ยอิ่ม
มันบอกมันจะอัปเดตหลายรอบแล้วไม่อัปสักทีเฮียไม่รู้รอเฮียอะไรก็ไม่รู้
รอคนว่า
บ้าไอ้เฮีย มึงเลิกเล่นกี่โมงเนี่ย
ก็น่าจะ hard mode เสร็จป่ะ
hard mode เสร็จนั่นก็ไม่ใช่นะเฮ้ย
I can do this all day
hard mode เสร็จนั่นได้ประมาณแบบ20
เอา
ชั่วโมง
นั่นแบบ hard mode เสร็จไงก็จบ hard mode
บ้าบอ
ไม่กูกลัวจริงจังก่อนจะเลิกกี่โมงจะได้บอกพ่อไว้
อ๋อ
ไม่คือกูจะเลิกเล่นแล้ว
ว่า กลัวภาพรวมเว้ยไม่ได้เอาคนเดียว
เดี๋ยว ก็เลิกเมื่อ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวก็เลิกแล้ว แบบประมาณแบบ
โอเคแค่นั้น
ไม่กี่เท่าไหร่
มันเล่นทำไมวะเนี่ย
เอาเพนเต้บอกอยากเลิก
นึกไม่เจ้าไม่ได้
เอาดีๆสัตว์ถ้ามึงจะเล่นยาวกูอยู่ยาว
ไม่ยาวไม่ยาวให้พักผ่อนเลยครับ
เพราะตอนนี้กูรู้สึกอยากไปเล่น State of Decay แล้วแม่งเห็นโปรมันอัปเดต
ให้พักผ่อนเลยครับพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
เฮ้ย ไปปั๊มของเซิร์ฟตัวเองเหรอ
นะ เห็นไหมเห็นพี่พิมพ์ไปไหม
อะไรพิมพ์อะไร
เดี๋ยวก่อนเชิญเข้าร่วมเล่น
นี่น้องปิด stream แล้วเหรอเนี่ยยังไม่เห็นปิดเลย
เปิดแล้วเนี่ย
มันขึ้นว่ามึงยังเล่น Terraria มึงเข้าเกมแล้วใช่ไหมเนี่ย
อยู่ในเกมแล้วเนี่ย
แล้วเข้ามาได้ยังไง
ไหนลองส่ง
เข้าไม่ได้อะ
แล้วใครว่าตัวดำๆอ่ะ
ไปหาลูโซมันติดปะ ลองดูว่ามันกับคนส่งกับคนอื่นมันจะติดหรือเปล่า
เฮ้ยใครตัวดำๆอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ย
คุณเอสก็เชิญผมมาด้วย
เฮ้ยจะตาย เมื่อกี้กดเชิญเมื่อกี้
นี่ใครอ่ะ ใครว่าตัวดำๆอยู่ตรงบันไดเนี่ยใคร ใครวะหรือมันบั๊กวะ
เห็นลูโซเห็นป่ะจะดูว่ามันแบบแค่คนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นมันของลูโซนี่หว่าไอ้เหี้ยมอนลูโซแม่ง เยี่ยมหายหลอกกูไปละบาย
ลูโซเห็นคำเชิญเปล่า
ซูเปอร์ดาร์ก
เฮ้ยเนสของน่าขโมยขอหมดเลยนะไปแล้วบาย
เออขโมย
ลูโซเห็นคำเชิญป่ะ
ไม่เห็น
มันเป็นไรเนี่ย
เป็นไรกันเนี่ย
ตอนนี้เข้าไม่ได้
เนี่ยลองปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ไหม
ถ้าเกิดผมลองเชิญคุณดีชายแล้วมันได้ป่าวะ
ได้
ลองปิดเซิร์ฟเปิดใหม่
ลองดิเหมือนอ่ะ
ลองปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ก่อน
น็อต ลูโซลองก่อนเลย
ไม่มีลูโซเป็นเพื่อนนะรู้สึกลองปิดเซิร์ฟเปิดใหม่เดี๋ยว
แป๊บนะ
ลองปิดเดี๋ยวก่อนขอไปเก็บตังค์ก่อน
ชื่อคุณดีชายชื่ออะไรวะชื่อ stream
กดเข้าร่วมเกมไอเนสได้นะ
Give me ชื่อ steam please
เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ดู
เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่
ลองปิดเซิร์ฟเปิดใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเอาตังค์ก่อน
เฮ้ยไปใช้โปรแบบ
ห่วงตังแบบ VIP
แป๊บหนึ่งขอฆ่าบอสก่อน
ได้เหรอ
แป๊บเดียวเนี่ย
ได้
จะได้เลย
แป๊บเดียว
โดนแม่มึงด่าแน่ จุดไฟเผาน็อตเลย
อันนี้ไม่นานไม่นาน
เรียนมีบอส14ตัวเองเหรอ
ไม่
อือฮึ
ใช่10ตัวเองเหรอ
ก็เนี่ยมัน achievement มันเขียนมา14ตัวนะ
โอ้นึกว่าเยอะกว่านั้น
แป๊บเดียว
14 ตัว
ดู
ถ้าเยอะกว่านั้นก็คารามิตี้หมดแล้ว
ตรงเวลาเนาะก็เคย
ต้องเป๊ะเป๊ะได้ยินไหมเป๊ะเป๊ะ
โอ้บางครั้งปิดเกินเวลาปิดก่อนเวลาก็มี
เอาแล้วน็อตตบกับแม่นะครับช่วยกันเชียร์ครับศึกนี้ น็อตตบกับแม่ใช่เหรอเรียกแคทก่อนต้องเอาแคทออกจากด้านมืดก่อน มาเล่น สอน เนี่ยเพราะการที่แคทมันเล่นแล้วแคทแม่งไม่พูดไม่จาเนี่ยแม่งเลยเข้าสู่ด้านมืดโดยไม่รู้ตัวเฉยเลยเฮีย เปิดยังเน็ต
โคล่าอยู่ปะเนี่ย กำลังเปิดอยู่
เปิดยัง ไอ้ดีมก็เล่นอยู่นะไอ้ดีมมันนั่งเล่นอยู่คนเดียว
เอ้า
ถ้า stream ไปก็ไม่ตอบ
โหด
โหดเกิน
ตื้อตื้อตื้อ เผยไอ้ดีมเล่นจบเกมแล้วโดยไม่ถามหาใครด้วย
ก็ดีดีมโหด
ดีเกิน
แฮก
แคทแม่งหาแฮกแล้วทำไงดีเนาะ
ปล่อย
เตะออกเซิร์ฟ
เจ้ามันออกจากด้านมืดไอ้ดีมแม่งมี achievement 32 achievement แล้วเหรอวะเนี่ย
เปิดเซิร์ฟยังอ่ะ
เปิดแล้ว
เฮ้ยไอ้ดีแม่ง achievement แม่งรัวๆเลยว่ะ
เออนี่ไงมีแล้วเข้าร่วมเกม
เคียงใส่บัก
อะไรอ่ะดีฟีดอันมี่
โอเคขึ้นแล้ว
อะไร
เย่
บักแน่ๆ
ไอ้ดีมได้ที่ตกปลาทองคืออะไรวะ
perfection
โอ้
ไอ้ดีมได้หัวใจเต็มแล้วด้วย
ดีมโหดแล้วน่ะ เฮ้ยดีมเล่นยังไงวะ
มันเล่นอยู่คนเดียว
เดี๋ยวมันเล่นยังไง เร็วเหรอหนึ่ง
ไม่รู้
speedrun
วัน
ว่า
หรือเปล่า
speedrun เร็วไปปะ
มันเล่นไม่เป็นเนาะมันไม่เคยเล่นนะเว้ย
เร็ว
จริงๆอ่ะ
ไปเปล่าสำหรับคนเล่นไม่เป็น
จริงๆจริงๆเขาอาจจะไปนั่งโหลด world คนอื่นมาแล้วเขานั่งยัดของใส่ตัวเองก็ได้นะ
ไปเต้ไป War of Fate เลยต้องรีบหน่อย
ดูถูกไอ้ดีไม่ได้นะเว้ยคือไอ้เหี้ยนี่คือแบบมันนึกคือมันอยากให้เกิดอะไรขึ้นมันก็ทำได้อะ
โคล่า เขาคือชายที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้
บิลาเคิ
The Truth
เอาแล้วเชือกหายไปไหนเฮ้ย
ลบอย
map ไม่โหลดอ้าย map ไม่โหลด
คือดีอ่ะ
อ้าว map โหลดแล้ว คือเมื่อกี้
โคล่าอยู่ไหน
map ไม่โหลดเลย
โคล่าหาย
เออไอ้พวกไต่เชือก ฉันไม่ต้องไต่
ไม่รอแล้วไหมหรือว่าตีเลย
ยังไง
น่าจะ
ยังไง
เนี่ย
ตีเลยอ่ะ
ลงมาเลยลงมาเลย
หายแล้ว
คือไอ้น็อตต้องตีแล้วไงคือไม่งั้นน็อตโดนแม่ด่านะ
ผมจอยที่เขียวนะ
เออ
ว่าน็อตเปิดศึกกับแม่ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เราต้องทำให้สำเร็จนะน็อต
ปลาตรงนี้เลยใช่ไหมข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวผมเอง
ไม่ได้เอากระสุนมาเลยอ่ะ
พร้อมนะ
ยูโซเป็นกระสุนแบ่งเปล่า
แล้วถ้ามันมาฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ผมมีแค่ลูกธนู
โอเค
เอาตรงนี้เลยอย่าไปกลัวไอ้สัตว์
มันจะมาฝั่งขวาใช่ไหม
ถ้ามันแก้เยอะ
ใช่ได้ยินเสียง
มา
ใช่
ฝั่งขา
ขวา
ดูแมปมีแมปได้
ฆ่ามัน
มาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้เต้
ต้องตีตรงไหนมันนะปลามันปะ
ไปเลยพึ่ง ใช่ ตีได้3 อันน่ะ
ไม่ต้องห่วงเฮลวิงโบช่วยคุณได้
ง่ายจะได้
ลุยเลยเต้เต้ขาลุย
ใช่เต้กูยิงแทงเองอุ้ยเต้ไม่พอแทงเต้ขอถอยก่อนนะ
โอ้กำกาแล้ว
เต้
โอ้ทำไมมันกากจังวะ
โคตรกำกา
กูดูมันเล่น
เฮลวิงโบกู้โลก let's go motherfucker
เอือกูตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก
เย่
summon ว่ะ
ซัมมอนใช่ ของกำกามากเลย
ตัวอะไรอ่ะมีหนอนด้วย
ใครได้อะไรกันบ้างเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย
ได้ซัมมอน
อิทฮาร์ด
ประเด็นหลักคือได้ hard mode เนี่ยแหละ เอาอีกตัวนึงเปล่ามีอีกเปล่า
มีห้าแต่ไกลตายแล้ว
อ๋องั้นน็อตก็ไปบาย
ใช่ บายบายทุกคน
ทีนี้ผมก็จะไปนั่งฟาร์มของรอได้สักที
กูไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์กูแล้วนะ
โอเค ทุโซจะฟาร์มของอะไร
ตกปลา
อ๋อ ก็ยังเปิดอยู่แหละ
เน้นเปิดเซิร์ฟทิ้งไว้นะ เดี๋ยวกูทำกูเสร็จเดี๋ยวกูมาสร้างบ้านต่อ
โอเคปิดไลฟ์แค่นี้แหละ
เอาเปิด
เออ